สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านวันนี้มาพบกับโครงการติวออนไลน์สู้ภัย Covid สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี วิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รหัสวิชา สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยผมพลาวุฒิ ชมิทักษ์พงศ์ครูกศน.ตำบลเสม็ด เดี๋ยวมาเริ่ม กันเลยนะครับต่อจากคราวที่แล้วนะครับเรามาพูดถึงข้อสิบเอ็ดต่อกันเลยนะครับ ข้อสิบเอ็ดเนี่ยโจทย์ก็ถามว่า ในการเปรียบเทียบเศษส่วน เมื่อต้องการทราบว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่ากันมีวิธีการตามข้อใด นะครับ กอไก่เนี่ยเขาบอกว่าทำส่วนของแต่ละจำนวนให้เท่ากัน ขอไข่ทำเศษของแต่ละจำนวนให้เท่ากัน คอควายหาครนของเศษและส่วน งองูหาหรมของเศษและส่วนก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ย ในกรณีเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ เศษส่วนที่ไม่เท่ากันเนี่ยเราจะต้องทำส่วน นะครับของเศษส่วนทั้งสองเนี่ย ให้เท่ากันก่อนเราถึงจะเปรียบเทียบกันได้ว่าค่าใดมีค่ามากกว่ากัน แล้วเรามาดูวิธีคิดกันนะครับข้อสิบเอ็ด วิธีคิดนะครับ ที่บอกไปกรณีเปรียบเทียบเศษส่วนที่ไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนตัวส่วนคือตัวล่างนะครับของเศษส่วนทั้งสองจำนวนให้เท่ากันก่อนอันนี้เราให้มาดู เป็นรูปภาพจะได้มองภาพออกนะครับก็คือสมมุติเราให้หนึ่งส่วนสองเนี่ยมีค่ามากหรือน้อยกว่าสามส่วนสี่ อ่าหนึ่งส่วนสองกับสามส่วนสี่ส่วนมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับถ้าเกิดดูจากรูปภาพหนึ่งส่วนก็คือกรอบนี้นะ เศษหนึ่งส่วนสอง ดูกรอบอันนี้ก่อนสี่เหลี่ยมอันใหญ่นี้นะครับอย่าเพิ่งดูตรงจุดๆนี้นะ ก็คือหนึ่งส่วนสองก็จะได้รูปอันนี้หนึ่งส่วนสองส่วนนะ หนึ่งส่วนสองก็ได้เท่ากับตัวนี้นะครับกับสามส่วนสี่ สามส่วนสี่เรามีกรอบให้ก็คือเศษสามที่ระบายสีสีแดงไว้นะครับ ส่วนสี่ก็คือมีสี่ส่วนเห็นไหม เท่ากันเราจะทำเปรียบเทียบว่าอันไหนมากกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นทำตัวส่วนให้เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำส่วนหนึ่งส่วนสองเนี่ยเราจะให้ตัวส่วนเท่ากับสามส่วนสี่ก็คือนำตัว มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับสองคูณกับอะไรได้สี่ สองคูณกับสองใช่ไหมได้สี่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสองไปคูณทั้งเศษและส่วนนะครับมันจะได้เท่ากับสองส่วนสี่นะครับหนึ่งคูณสองได้สอง สองคูณสองได้สี่เพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นสี่ส่วนละเราก็ได้ช่องนี้ช่องนี้ สักครู่นะครับช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้เป็นสี่ส่วนเท่ากันนะครับเพราะนั้นพอเราเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าสองส่วนสี่อ่ะสองเนี่ยคือหนึ่งช่องสองช่องนะส่วนสี่ก็คือทั้งหมดนะครับน้อยกว่าสามส่วนสี่เห็นไหมนะครับถ้าเกิดมองจากภาพก็จะเห็นแต่ถ้าเกิดดูวิธีการคิดก็คือเราหาตัวมาคูณทั้งเศษและส่วนให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะครับแล้วก็เปรียบเทียบว่าสองส่วนสี่กับสามส่วนสี่ไหนมากกว่ากันนะครับข้อนี้ ก็ตอบว่าทำส่วนของแต่ละจำนวนให้เท่ากันนะครับ ขอไข่เขาบอกว่าทำเศษใช่ไหมคือไม่ใช่นะครับ การหาคอรนอของเศษและส่วน การหาคอรนอ ก็เราจะจะหาเฉพาะตัวส่วนนะครับตัวเศษเราไม่หาเพราะฉะนั้นผิดอันนี้ เดี๋ยวสักครู่นะ ตัว อันนี้ทำตัวส่วนของแต่ละจำนวนให้เท่ากันนะครับ ตรงนี้เขาบอกทำเศษทำเศษไม่ใช่ละนะครับ ขอควายหาคอรนอของเศษและส่วนนะครับคอรนอเนี่ยเราจะหาเฉพาะตัวส่วนนะครับ เศษเราไม่เอา หอรมอของเศษและส่วนหาหอรมอไม่ได้นะครับข้อนี้จึงผิด ข้อที่ถูกก็คือกอไก่ มาต่อข้อต่อไปข้อสิบสอง ข้อสิบสอง โจทย์บอกว่าห้าเศษสองส่วนสิบเอ็ดคูณกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้ามีผลลัพธ์ตามข้อใด นะครับกอไก่เขาบอก สี่จุดห้าเจ็ด ขอไข่ สี่จุดเจ็ดห้า คอควาย ห้าจุดห้าเจ็ด งองู ห้าจุดเจ็ดห้า เดี๋ยวมาดูวิธีการคิดกันนะครับ วิธีการคิด ในรูปแบบนี้เขาจะเรียกรูปแบบนี้ว่าเอ่อเศษส่วนคละนะครับเศษส่วนคละก็คือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มจะอยู่กับเศษส่วนนะครับจำนวนเต็มอันนี้คือจำนวนเต็ม อยู่กับเศษส่วน เนี่ยครับ จำนวนเต็ม อยู่กับเศษส่วน นะครับ ง่ายๆทำจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนเกินนะครับเราก็ เอ่อวิธีที่ที่พูดกันภาษาปกติก็คือเราจะเอาส่วน นะเอาล่างตัวล่าง ล่าง คูณตัวหน้า บวก ตัวบนส่วนด้วยตัวล่างนะครับ ล่างคูณหน้าบวกบนส่วนล่างก็จะได้ออกมาเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมคูณห้าอ่าหรือห้าคูณสิบเอ็ดก็ได้สลับกันได้นะครับบวกสอง ส่วนสิบเอ็ด นะครับส่วนสิบเอ็ดก็ส่วนเหมือนเดิมนะครับคูณกับ หนึ่ง คูณเก้า บวกด้วยหนึ่งส่วนเก้าส่วนก็เท่าเดิมเห็นไหม นะครับ ได้ออกมารูปแบบนี้แล้วนะครับก็จับคูณจับคูณกันนะครับ ห้าคูณสิบเอ็ดก็ได้ห้าสิบห้าบวกสองก็เป็นห้าสิบเจ็ดนะครับเก้าคูณหนึ่งก็ได้เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบนะก็จะได้ออกมาเป็นห้าสิบเจ็ดส่วนสิบเอ็ด คูณกับ สิบส่วนเก้านะครับ บนคูณบน ล่างคูณล่างนะครับถ้าเกิดเป็นเศษส่วนคูณกันนะครับก็จะได้เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วนเก้าสิบเก้าใช่ไหม ได้เป็นตัวนี้นะครับ แต่โจทย์โจทย์ไม่มีใช่ไหมโจทย์ไม่มีโจทย์เป็นเลขทศนิยมฉะนั้นเราก็ต้องพอหาร ห้าร้อยเจ็ดสิบหารเก้าสิบเก้าจะได้ออกมาเป็น ห้าจุดเจ็ดห้าเจ็ดห้า นะครับแต่โจทย์เนี่ยถาม ถามว่าถามแค่หาแค่ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับเราก็จะได้ ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับเพราะฉะนั้น ห้าจุดเจ็ดห้า เราก็จะตอบ งองู นะครับตอบข้อนี้เห็นไหมที่บอกไปเศษส่วนคะทำให้เป็นเศษส่วนเกินก็คือ ส่วนคูณจำนวนเต็มบวกด้วยเศษส่วนตัวส่วนนะครับ ก็จะได้ออกมาวิธีนี้นะครับไม่ยากใช่ไหม อ่าเดี๋ยวมาต่อข้อต่อไปนะครับข้อที่สิบสามตัวถามว่าพิมพ์จานมีน้ำมัน ยี่สิบจุดห้าสาม ลิตร พิมพ์ใจมีน้ำมัน พิมพ์ใจมีน้ำมัน ยี่สิบจุดเจ็ดสี่ ลิตรพิมพ์ชนกมีน้ำมัน ยี่สิบจุด ห้าสามสี่ ลิตรข้อใดต่อไปนี้ถูก นะครับกอไก่เขาถามว่าพิมพ์ใจ พิมพ์ใจมีน้ำมันน้อยสุด พิมพ์ใจโดยพิมพ์ใจนะครับพิมพ์ใจ นะครับ ขอไข่พิมพ์ชนกพิมพ์ชนก นะครับมีน้ำมันมากสุดใช่ไหม พิมพ์ใจมีน้ำมันมากกว่าข้อขอควายนะพิมพ์ใจมีน้ำมันมากกว่าพิมพ์ชนกพิมพ์ใจ พิมพ์ใจมากกว่าพิมพ์ชนกไหม นะครับ พิมพ์ใจมี ยี่สิบจุดเจ็ดสี่ มากกว่าพิมพ์ชนกไหม งองูพิมพ์จันมีน้ำมันมากกว่าพิมพ์ใจ พิมพ์จัน มีน้ำมันมากกว่าพิมพ์ใจไหมอันนี้นะครับ นะมาดู วิธีเปรียบเทียบเราเขียนออกมาก่อนนะครับวิธีการพิจารณาคือเราพิจารณาจากจำนวนเต็มก่อนแล้วก็ไปพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตามลำดับนะครับ ถ้าเกิดมีตำแหน่งเดียวก็จะมีตำแหน่งที่มากกว่านะครับ สองตำแหน่งก็น้อยลงสามตำแหน่งก็น้อยลงไปนะครับ โจทย์เขาบอกว่าพิมพ์จันมีน้ำมันยี่สิบใช่ไหมจำนวนเต็มจะสังเกตว่าจำนวนเต็ม แต่แต่ละคนเนี่ยเท่ากันนะครับยี่สิบลิตรหมดเลย แล้วก็มาเปรียบเทียบ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ พิมพ์จันมี ยี่สิบจุดห้าสาม พิมพ์ใจมี ยี่สิบจุดเจ็ดสี่ พิมพ์ชนกมีน้ำมัน ยี่สิบจุด ห้า สาม สี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก คำตอบที่เขาให้นะครับที่ถามเราว่าใครมีน้ำมันน้อยสุดใครมีน้ำมันมากสุดนะครับเราก็มาดูจากตรงนี้ได้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ก็จะตอบ ขอควายนะครับพิมพ์ใจมีน้ำมันมากกว่า พิมพ์ชนก ข้อขอควาย ใช่ไหม นะครับ พิมพ์ใจอันนี้นะ พิมพ์ใจ มีน้ำมันมากกว่าพิมพ์ชนก ใช่ไหม ยี่สิบจุดเจ็ด ก็มากกว่า ยี่สิบจุดห้า อยู่แล้วนะครับข้อนี้ก็จึงตอบว่าขอควายพิมพ์ใจมีน้ำมันมากกว่าพิมพ์ชนกนะครับนี่คือคำตอบที่ถูกเปรียบเทียบไม่ยากนะครับเป็นเป็นการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับในเรื่องนี้ มาต่อข้อต่อไปข้อสิบสี่จะสังเกตว่าจากที่เราเคยติวมาแล้วนะครับในข้อที่หนึ่งถึงสิบเนี่ย นะที่ ครูเคยบอกไปว่าถ้าเกิดลบมาบวกกับลบมันก็จะได้จำนวนลบใช่ไหมแล้วอันนี้ดูง่ายๆก่อนดูเครื่องหมายข้างหน้านะครับแต่ตรงเนี้ยช้อยกขคงเนี่ยก็เป็นจำนวนเต็มลบทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาทำวิธีการคิดออกมาได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ นะครับวิธีคิดนะครับลบสองบวกกับ ลบสามส่วนสี่เท่ากับเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้น เราบวกเศษส่วนแล้วก็ทำไงทำทำส่วนให้เท่ากันก็คือ ตัวนี้มันจะเท่ากับเศษลบสองส่วนหนึ่งนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำ ทำส่วนให้เท่ากันก็คือหาเลขมาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับว่าหนึ่งคูณอะไรเท่ากับสี่นะครับหนึ่งคูณสี่ใช่ไหมหนึ่งคูณสี่เพราะฉะนั้นเอาสี่มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ สี่ เนี่ย คูณ คูณทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้ตัวเท่านี้พอส่วนเท่ากันฐานเท่ากันส่วนเท่ากันก็เป็นเลขสี่ใช่ไหม นะครับจะได้ลบสองคูณสี่บวกด้วยลบสามส่วนสี่นะครับเพราะว่า ส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับ ลบสองคูณสี่ก็เท่ากับลบแปดบวกกับลบสามส่วนสี่นะครับก็จะได้ทั้งหมดเป็นลบสิบเอ็ดส่วนสี่ นะครับ ลบสิบเอ็ดส่วนสี่อันนี้คือคำตอบนะหมายถึงว่าคิดจากตรงนี้มานะครับ แต่ แต่โจทย์ไม่มีใช่ไหมลบสิบเอ็ดส่วนสี่ นะครับ เพราะนั้น ลบสิบเอ็ดส่วนสี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเศษส่วนเกินนะครับเศษส่วนเกินก็คือ เศษมีจำนวนมากกว่าส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็แปลงให้เป็นเศษส่วนคละนะครับวิธีการแปลงคือ สี่ หารด้วย ตั้งหารให้เห็นเลยสิบเอ็ดนะครับ สี่อะไรได้สิบเอ็ดไม่มีสี่ สี่ สี่ สอง แปด สอง แปด นะครับสิบเอ็ดลบแปดเหลือเท่าไหร่ เหลือสาม อันนี้เราก็จะได้มาเป็น เศษส่วนคะแล้วนะครับแปลงเป็นตัวนี้ก็คือ จำนวนเต็มนะที่หารเนี่ยจำนวนเต็มก็คือตรงนี้นะครับ เศษสามเราตัดทอนออกมาได้เศษสามใช่ไหมก็คือนี่เศษสาม ส่วนสี่ก็คือสี่ที่เรานำมาหารนั่นเอง นะครับ พอเราเขียนรูปแบบจำนวนคะแล้วเราก็ไปดูคำตอบเป็นไง ตอบข้อ กอไก่นะครับ ลบสอง เศษสามส่วนสี่ นะครับข้อนี้ ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยากนะครับอธิบายให้เข้าใจค่อยๆไปเนาะ อ่ามาต่อข้อสิบห้า ข้อสิบห้าเขาถามว่าในวงเล็บ สามสิบเอ็ดจุดสองแปด หารด้วย ยี่สิบสาม มากกว่า สิบแปด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า อยู่เท่าใด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสองแปด หารด้วย ยี่สิบสาม มากกว่า สิบแปด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า อยู่เท่าใด อ่าอยู่เท่าใดอย่าเพิ่งคิดเราคิดตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะแปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสองแปด เนี่ยทศนิยมสองตำแหน่งก็คือก็คือส่วนร้อยใช่ไหมส่วนร้อยก็คือ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย หารด้วย ยี่สิบสาม นะครับ เราแปลงทศนิยมให้เป็นอยู่ในรูปเศษส่วนนะ ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือส่วนหนึ่งร้อยนะครับแล้วเราก็เลื่อนจุดทศนิยมขึ้นไปก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารด้วยหนึ่งร้อยเอ้ย ส่วนหนึ่งร้อยหารด้วยยี่สิบสาม ฝั่งนี้เรามาแปลงเหมือนกันนะครับสิบแปดคูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า นะครับก็คือ เนี่ยเราดูจำนวนทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ห้าตำแหน่งครับ ห้าตำแหน่งก็คือเท่าไหร่ส่วน หนึ่งแสน เท่ากับยี่สิบห้าส่วน หนึ่งแสน ต่อมา เครื่องหมายเราก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้นะครับเครื่องหมายหารให้เหมือนกันก่อนนะครับหารเราเปลี่ยนเป็นคูณใช่ไหม สูตรก็คือหารเปลี่ยนเป็นคูณแล้วเราก็ตรงนี้ก็คือยี่สิบสามส่วนหนึ่งนะ ขั้นตอนต่อไปคือเรากลับเศษเป็นส่วนนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับ นี่เห็นไหม เอายี่สิบสามไว้ข้างล่างเอาหนึ่งไว้ข้างบนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถคูณได้เลยสิบแปดคูณยี่สิบห้าเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนหนึ่งแสน นะครับ ตรงนี้เราก็ตัดทอนกันก่อนนะครับฝั่งนี้เราตัดทอนก็คือยี่สิบสาม ยี่สิบสามเนี่ยหารเท่าไหร่ได้สาม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับส่วนหนึ่งร้อย ตรงนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อย ฝั่งนี้เราตัดทอนอ่ะศูนย์ตัดศูนย์ไป ก็จะเหลือสี่สิบห้าส่วนหนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อย อ่าส่วนหนึ่งร้อยก็คือทศนิยมสองตำแหน่งนะครับแล้วก็ใส่จุดไป นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามหก นะครับ ตรงนี้ส่วน หนึ่งหมื่น ทศนิยมเท่าไหร่ สี่ตำแหน่งนะครับ เราก็ใส่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า ไปนะครับหารออกมาแล้วได้ทางนี้ นะครับทีนี้ข้อสิบห้าเนี่ยเราได้จำนวนว่า หนึ่งจุดสามหก มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า โจทย์ก็ถามว่ามากกว่าอยู่เท่าใดนะครับเราก็เอา หนึ่งจุดสามหก นะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า จะเท่ากับ หนึ่งจุดสามห้าห้าห้า นะครับข้อนี้ก็จะตอบขอไข่ นะครับขอไข่ หนึ่งจุดสามห้าห้าห้า ข้อสิบหก ข้อสิบหกโจทย์ถามว่าปานวาดมีเงินสามร้อยยี่สิบซื้อรองเท้า เศษสองส่วนห้าของเงินทั้งหมดแล้วก็ซื้อเสื้อเศษห้าส่วนสิบหกของเงินที่เหลือปานวาดเหลือเงินกี่บาทเรามาดูวิธีคิดข้อนี้นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ปานวาดเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่ ที่โจทย์ถามมีเงินอยู่สามร้อยยี่สิบใช่ไหม เขาบอกว่าซื้อรองเท้า ซื้อรองเท้าเศษสองส่วนห้าของเงินทั้งหมด อ่าเราเห็นคำว่าคำว่าของของคืออะไรในทางคณิตศาสตร์ของคือคูณ นะครับ เราก็เอาสองส่วนห้าคูณด้วยเงินทั้งหมดที่มีอยู่สามร้อยยี่สิบนะครับจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท อันนี้คือที่ซื้อรองเท้าไปนะเขาถามว่าซื้อเสื้ออีกห้าส่วนหกนะครับของเงินที่เหลือตรงนี้ถามเงินที่เหลือเราไม่เรายังไม่รู้เงินที่เหลือเราก็เอาเงินในกระเป๋าเขาเนี่ยสามร้อยยี่สิบเนี่ยไปลบกับเงินที่ซื้อรองเท้าไปก่อนนะครับแล้วเขามาซื้อเสื้ออีกห้า ส่วนสิบหกของเงินที่เหลือนะครับของเห็นไหมของก็คือคูณ นะครับห้าส่วนสิบหก คูณด้วยเงินที่เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับ จะเท่ากับหกสิบนะครับ โจทย์ก็ถามว่าปานวาดเหลือเงินกี่บาทนะครับ สามร้อยยี่สิบ คือเงินในกระเป๋าตอนแรกนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคือเงินที่ซื้อรองเท้าไป บวกกับเงินที่ซื้อเสื้อไปอีกหกสิบบาทเพราะฉะนั้นเรา เราเราคิดในวงเล็บนี้ก่อนก็คือคิดเงินที่ใช้ไปก่อนนะครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดข้อนี้ก็จะตอบข้อ ขอไข่ หนึ่งร้อยสามสิบสองบาท นะครับอันนี้ก็ไม่น่ายากนะครับสังเกตว่าของคือคูณนะ จำไว้ ข้อสิบเจ็ดนะครับ ข้อสิบเจ็ดทันธัญญาจ้างคนปลูกสนามหญ้า เป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง หกจุดแปด เมตร ยาว สิบจุดห้า เมตร ในราคาตารางเมตรละ สี่สิบห้า บาท ธัญญาจะต้องจ่ายเงินกี่บาท เพราะฉะนั้นเรามาหาพื้นที่ก่อน พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ มีสูตรก็คือกว้างคูณยาวนะครับ เขาบอกว่ากว้าง หกจุดแปด ยาว สิบจุดห้า ก็คือเอากว้างคูณยาว หกจุดแปด คูณ สิบจุดห้า จะเท่ากับนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางเมตรนะครับ ราคาตารางเมตรละ สี่สิบห้า บาท เพราะฉะนั้น เราก็เอาจำนวนพื้นที่คูณด้วยต่อตารางเมตรนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ คูณด้วย สี่สิบห้า นะครับ จะต้องจ่ายเงิน สามพันสองร้อยสิบสาม บาทนะครับ อันนี้คิดไม่ยากนะครับ เราแทนค่าไปในสูตรตัวนี้เลย สิบเจ็ด ก็ตอบ งองูนะครับ สามพันสองร้อยสิบสาม บาท ข้อสิบแปด ข้อสิบแปด อันนี้เป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ โจทย์ถามว่า ห้า กำลังสามหมายถึงข้อใด สามคูณกันห้าตัวใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ขอไข่ ห้าคูณกันห้า สามตัว กอควาย สามคูณห้า งองู ห้าคูณสาม นะครับ ในรูปของเลขยกกำลังก็คือ a ยกกำลัง n เนี่ย a a ก็คือฐานนะครับ n นี่คือเลขชี้กำลังนะครับ เขาจะเรียกเลขชี้กำลังนะครับ แต่ถ้าเกิดเขียนในรูปของ ห้ากำลังสามแล้วเนี่ย ก็จะอ่านว่า ห้ากำลังสาม แต่ถ้าเกิด สาม ตัวเดียวคือเลขชี้กำลังนะครับ เพราะนั้น ห้ากำลังสาม คือ ห้า คูณกัน สาม ตัว สาม ตัวนะ ไม่ใช่ สาม ครั้ง สาม ตัวนะครับ ห้า คูณกัน สาม ตัว ก็จะตอบข้อขอไข่นะครับ สิบแปด อันนี้ไม่ยาก ขอไข่ มาถึงข้อสิบเก้า ข้อใด เขียนถูกต้องตามหลักสัญญากรวิทยาศาสตร์ สัญญากรวิทยาศาสตร์ก็คือการเขียนจำนวนใดๆให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n นะครับ โดยที่ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะครับ จำนวนเต็มก็มีสาม สามอย่างคือเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์นะครับ นะ เห็นไหมอันนี้เขาเขาก็เขียนในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ จากโจทย์ แต่คือข้อใดถูกนะครับกอไก่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง คูณสิบยกกำลังสามข้อนี้ผิดนะครับข้อนี้ผิดเพราะการเขียนในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถเขียนได้อีกนะครับหมายถึงว่าเลื่อนจุดทศนิยมได้อีกนะครับตรงนี้มันจะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเขียนในรูปแบบนี้นะครับเขาจะเขียนในรูปแบบของ สามจุดสอง คูณสิบ ยกกำลังสี่เห็นไหมเลื่อนทศนิยมไปนะครับเลขชี้กำลังก็เพิ่มขึ้นไป อีกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นกอไก่ผิดนะครับ ขอไข่ ศูนย์จุดศูนย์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 สองหนึ่ง เท่ากับ สองจุดหนึ่ง คูณสิบ ยกกำลังลบสี่ถูกไหม นะครับสิบ ยกกำลังลบสี่ก็คืออะไรก็คือหนึ่งส่วน หนึ่งหมื่น อันนี้ลายมือไม่ค่อยสวยใช้เมาส์นะครับ อ่า นะครับ นั้นหนึ่งหมื่น นะครับ แต่ตรงนี้เป็นไงศูนย์เกินมาหนึ่งตัว สองจุดหนึ่ง ก็คือ ก็คืออะไรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ คูณกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อขอไข่ผิดคือตรงนี้ก็คือศูนย์เกินมาหนึ่งตัวนะครับจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ข้อคอควาย ข้อคอควาย ศูนย์จุดศูนย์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 สองศูนย์หก เท่ากับ สองจุดศูนย์หก คูณสิบยกกำลังลบห้า คูณสิบยกกำลังลบห้าใช่ไหมข้อนี้ตอบถูกนะครับ นะ สองจุด ศูนย์หก ก็คือสองส่วนทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ สอง ศูนย์หก ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ สิบกำลังลบห้าก็คือหนึ่งส่วนเท่าไหร่ หนึ่งส่วนหนึ่งแสน นะครับ อันนี้จับคูณกันก็จะได้เป็นสอง แสนแล้วคูณกับอีกหนึ่งร้อยก็ ล้านสิบล้านนะครับ ก็จะได้คำตอบตัวนี้ข้อนี้ถูกนะครับ ข้ององูผิดเพราะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังลบหก ข้อนี้ผิดก็คือ ศูนย์หายไปหนึ่งตัวนะครับ หายไปตัวหนึ่งนะครับต้องมี ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งห้า นะครับข้อนี้เพราะฉะนั้นข้อคอควายก็จึงถูกนะครับ นะอันนี้ก็จะบอกไปแล้วว่าผิดเพราะอะไรผิดเพราะรูปแบบสัญกรณ์นะครับเขียนได้ สามารถเขียนได้ได้อีกนะครับก็คือเป็นรูปแบบของ สามจุดสอง คูณสิบยกกำลัง ลบสี่นะครับขอไข่ก็คือศูนย์เกินมาตัวหนึ่งเห็นไหม ขอควายถูกนะครับ ข้ององูผิดก็คือศูนย์หายไปหนึ่งตัวนะครับข้อสิบเก้าข้อยี่สิบนะครับ นะข้อสุดท้ายของคลิปนี้โจทย์ถามว่า โลกมีมวลประมาณหกคูณสิบ ยกกำลังยี่สิบสี่กิโลกรัมดวงอาทิตย์มีมวลประมาณสี่คูณสิบกำลังห้าเท่าของโลก นะเท่าของโลกของคืออะไรคือคูณใช่ไหม นะครับที่บอกไป เพราะนั้นดวงอาทิตย์มีมวลตรงกับข้อใดดวงอาทิตย์อันนี้นะโลกอันนี้นะนะครับมาดูวิธีคิดนะครับ โลกอ่าโลกเขาบอกว่าหกคูณสิบกำลัง ยี่สิบสี่กิโลกรัมนะครับดวงอาทิตย์สี่คูณสิบกำลังห้าเท่าของโลกนะครับเพราะฉะนั้น ของคือคูณนะครับก็คือเอาดวงอาทิตย์มาคูณกับโลกนะครับ ดวงอาทิตย์มาคูณกับโลกนะครับ หรือว่าตั้งสลับกันก็ได้ครับตรงนี้ตรงนี้ นะครับสลับไปสลับมาได้นะครับ ก็คือมาคูณกันนะครับเราก็จะคูณหน้าคูณหน้าหน้าคูณหน้าได้เลยนะครับหลังคูณหลัง นะครับถ้าเกิดคูณในรูปแบบนี้ก็จะออกมาเป็นหกคูณสี่ นะครับ คูณกับสิบ กำลังยี่สิบสี่คูณกับสิบยกกำลังห้านะครับ ก็จะได้เท่ากับหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับคูณกับ สิบยกกำลังยี่สิบเก้าก็คือฐานเหมือนกันนะครับเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับเลขชี้กำลังบวกกันเลยได้ยี่สิบเก้า เลขชี้กำลังบวกกันได้ยี่สิบเก้าใช่ไหมก็จะได้คำตอบตัวนี้ออกมานะครับ แต่ในช้อยไม่มีใช่ไหมไม่มี ยี่สิบสี่คูณสิบ ยกกำลังยี่สิบเก้าไม่มีนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัดไปเลย หนึ่งจุดห้า ตัดไปเหลือ สองจุดสี่คูณสิบยกกำลังยี่สิบเก้างองู สองจุดสี่คูณสิบยกกำลังสามสิบนะครับ แต่ตรงนี้เราได้มาเป็นยี่สิบสี่คูณสิบยกกำลังยี่สิบเก้านะครับไม่มีโจทย์นะเราก็แปลง นะครับ แปลงต่อก็คือใส่ทศนิยมเพิ่มไปหนึ่งตำแหน่งนะครับเพราะนั้นพอเราใส่ทศนิยมเพิ่มขึ้นไปครับเลขชี้กำลังก็ต้องเพิ่มขึ้นไปด้วยหนึ่งตำแหน่ง นะครับถ้าเกิด ใส่ไปนะครับก็จะได้เท่ากับ สองจุดสี่ คูณสิบยกกำลังสามสิบนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงองู นะครับ บางทีโจทย์ก็จะลวงคำตอบมาให้นะครับบางทีมาเฮ้ยเราคิดมาถึงขั้นตอนนี้นะครับไม่มีช้อยนะครับคิดว่า เฉลยผิดหรือเปล่า มันมันก็สามารถทำไปอีกขั้นตอนได้จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบนะครับ นะครับ ก็น่าจะทำกันได้นะครับในส่วนของมอบหมายงานกลตนะครับครูก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยศึกษาเรื่องเพิ่มเติมต่อไปนี้ก็คือการเปรียบเทียบ เศษส่วนและทศนิยมนะครับนะเพิ่มเติมนะแล้วก็การบวกการลบการคูณการหารเศษส่วนและทศนิยมการเขียนเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับว่าเป็นยังไงเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ การกำหนดอัตราสัดส่วนนะครับการคำนวณสัดส่วนและการหาร้อยละนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่นะครับ ในเนื้อหาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน